Chill life ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้อยมมส แอบกระซิบว่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์ร้านยำร้านหนึ่ง ที่ทั้งเด็ดแล้วก็ดังมากๆเลยในมมส ร้านนี้จะเด็ดมากเรื่องยำมะม่วงปลากรอบนะคะ แต่ว่าเราจะมาสัมภาษณ์เรื่องหัวข้ออะไรนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวสักเล็กน้อยได้ไหมคะ ชื่อเล่นอายุภูมิลำเนาค่ะ
ชื่อเล่น ชื่อเล่นชื่อหน่อยนะคะอ่าชื่อจริงสุภาวดีแก้วเกิด อายุก็ สามสิบเก้าปีแล้ว ภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูจ้า
อ๋อ แล้วมาทำงานอยู่ที่สารคามได้ยังไงคะ
ทำงานที่สารคามมาอยู่กับแฟน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วพี่มาทำงานร้านยำได้นานแค่ไหนล่ะคะ แล้วมาทำได้ยังไง
ร้านยำมาทำนี้ก็ประมาณได้สามเดือนจะเข้าสี่เดือนแล้ว
มาทำได้ยังไงคะ
ก็มีคนชักชวนมาก็เถ้าแก่ร้าน พอดีลงในเพจหางานเขาเห็น เออท่าทางจะทำได้เขาก็เลยชวนมาจ้ะ
แล้วการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
การทำงานของเราเหรอ ก็เราทำยำเปิดร้านยำทำยำมาเก้าโมงเช้าปิดร้านก็เสร็จก็สามทุ่ม
ตอนแรกที่มาทำงานรู้สึกยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นหรือว่ามีความกังวลอะไรบ้างไหม
ก็มีความกังวลตรงที่ว่าเราจะทำให้ลูกค้าได้อร่อยไหม และลูกค้าจะติดใจเราไหม จะชอบสิ่งที่เราทำให้ไหม
อ๋อ มีลูกค้าขาประจำบ้างไหมคะ
ลูกค้าขาประจำก็มีบ้าง
อ๋อ แวะเวียนมาเสมอ
ใช่จ้ะแวะเวียนมา
งานในร้านยำมีหน้าที่หลักๆอะไรบ้างคะที่พี่จะต้องทำ
เช้าเปิดร้านเสร็จก็ต้องเตรียมของไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบในการเตรียม อย่างเช่นหั่นผักในการทำยำเตรียมอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะต้องทำยำนะคะ
อ๋อ มีอะไรที่พี่ได้เรียนรู้จากการทำงานในร้านยำบ้างคะ
การเรียนรู้ในการทำยำก็มีคือการหนึ่งความอดทนต่อการที่ว่าลูกค้าเขาจะมาเยี่ยมเยียนร้านเราหรือเปล่า เพราะว่าตลาดน้อยของเราก็ร้านค้าเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นร้านต่างๆ แล้วก็ร้านยำก็ขึ้นมาอีกไม่ใช่น้อยๆร้าน เราก็ต้องมีการแข่งกับอุปสรรคตรงนี้คือคู่แข่งเราเยอะ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
พี่คิดว่าเป็นอะไรมีเมนูไหนที่เป็นร้านที่เป็นเมนูเด็ดของพี่บ้างคะ
อืมยำมะม่วงค่ะยำมะม่วงนี่คือเป็นเมนูเด็ดของร้านเลยและก็เป็นเมนูประจำร้าน ไม่ว่าจะเป็นยำมะม่วงยำมะม่วงกุ้งสดยำมะม่วงประกอบ
มีช่วงเวลาหรือเหตุการณ์ไหนที่ทำให้พี่รู้สึกประทับใจหรือว่าภูมิใจในงานพิเศษนี้บ้างคะ
ประทับใจเหรอ ก็มีช่วงที่น้องๆนักศึกษาแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนมากินร้านมาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ร้านเราแล้วก็พูดคุยกับแม่ค้าไม่ว่าจะการพูดคุยเย้าแหย่อะไรต่างๆที่ทำให้เรามีความสุขในการทำงาน สิ่งสำคัญที่สุดคือลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็ทำให้เราหายเหนื่อยได้ก็ลูกค้า
เวลาพี่เหนื่อยหรือว่าท้อพี่มีกำลังใจจากใครหรือว่าได้กำลังใจให้ตัวให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะ
กำลังใจตัวเองเหรอ สิ่งที่เราให้ได้ก็กำลังใจที่สำคัญที่สุดเกิดจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นลูก เป็นพ่อแม่หรือว่า เพื่อนร่วมงานที่อยู่ด้วยกัน คือกำลังใจที่สำคัญที่สุด และลูกคำว่าลูกนี้คือกำลังใจมากที่สุดสำหรับคนเป็นแม่
อืมพี่คิดว่าอาชีพนี้ให้อะไรกับพี่บ้างคะ
ให้ประสบการณ์ให้ เรียนรู้ไม่ว่าจะการทำยำการฝึกฝนในฝีมือของตัวเองด้วยอะไรสารพัด
ถ้าย้อนเวลากลับไปตอนที่เริ่มงานพี่อยากบอกอะไรกับตัวเองบ้างคะ
ก่อนเริ่มงานเหรอ เอาง่ายๆทำให้ดีที่สุดทำให้เขาไม่ไล่เราออกดีที่สุด
ค่ะ ถ้ามีคนหรือว่าคนที่กำลังหางานหรือว่าคนที่กำลังหาทางเดินในชีวิตพี่อยากฝากข้อคิดหรือกำลังใจอะไรให้กับเขาบ้างคะ
ไม่เลือกงานคือไม่อดตาย ไม่เลือกงานคือเราอยู่ได้ สิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นงานทุกสิ่งทุกอย่าง เราอย่าเลือก และก็สิ่งเล็กๆน้อยๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอาชีพที่สุจริตเราทำ
พี่มีแบบอย่างหรือ ใครที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวพี่บ้างไหมคะ
แบบอย่างก็เกิดจากคนในครอบครัวเนาะไม่ว่าจะเป็นแม่คำว่าแม่เนี่ยสำคัญ แม่คือแบบอย่างให้ลูกได้ทุกคน แม่นี้เป็นแบบอย่างให้แก่อะไรล่ะเขาเรียกให้แก่ลูก อันนี้ถึงเราจะเป็นแม่แล้ว แต่ก็ยังมีแม่อีกคนหนึ่งที่เราต้องให้ความ เคารพแล้วก็เป็นแบบอย่างกับแก แม่สำคัญที่สุด
วันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยนะคะ ที่ให้เรามาสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาบุกถึงร้านแล้วนะคะ นี่ เราไปต้อนรับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขายของเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่อยๆเลยค่ะลูกเด็กก็เยอะอยู่เหมือนกัน
อ๋อ วันนี้พอจะสัมเอ้ย วันนี้พอจะสามารถสาธิตการทำยำให้เราดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เอองั้นเอาเป็นยำมาม่าก็แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ ช่วยแนะนำตัวคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ
เออแม่ชื่อ กมลวันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ
อืมร้านยำเปิดมาปีกว่าแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ ขายดีบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ช่วงนี้ช่วงนี้ drop ลง
อ๋อ แต่ว่า
<laughs> ช่วง
อร่อย หนูเป็นเจ้า หนูเป็นลูกค้าประจำเลย
อ๋อเป็นลูกค้าค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะ เอ่อมหาลัยเปิดร้านค้ามากขึ้น ก็ลูกค้ามีมีทางเลือกมากขึ้นก็เลยทำให้เอ่อ กิจการ drop ลงไปหน่อยนึงค่ะ
อ๋อ อะไรแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ มีไอเดียการเอ่อทำร้านยำได้ยังไงคะ
ค่ะ อ๋อจริงๆเป็นของลูกสาวค่ะ
อ๋อ
แม่แค่มาช่วยคือเป็นอะไรอ่ะมีไอเดียคือเขาก็อยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งดีๆของของที่ของสดของใหม่ แต่รสชาติซึ่งแปลกอะร้านค้าอื่นไปซึ่งเป็นน้ำยำซึ่งเป็นสูตรของของลูกสาวดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเมนูเด็ดของร้านเลยนะคะ ก็คือยำมาม่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ ว่าจะรสชาติเป็นยังไง รสชาติแซ่บมากๆเลยนะคะ ทุกคนน้ำยำนี่คือถึงใจมากๆ ก็คือ น้ำยำจะมีความเปรี้ยวแล้วก็มีความเผ็ดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ มันจะหอมถั่วมากๆเลยนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาอุดหนุนที่ร้านนะคะ สามารถมาได้ที่ตลาดน้อยโดมหนึ่งนะคะ